สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะ คลิปนี้เราอยู่กับเกม NIKKE นะครับผม และวันนี้ผมจะมาพูดถึงเทคนิคการตีบอส สว่านมหาปลัยหนอนหน้าสายสายไปสายมา Gravedigger นะครับผม ซึ่งก่อนที่เราจะไปเข้าชมเนื้อหาเนี่ย อยากให้เพื่อนๆรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะ NoxPlayer สุดยอดโปรแกรมจำลอง Android สำหรับเล่นเกมมือถือบน พี ซี สามารถเล่นเกมมือถือสุดฮิตอย่าง อาร์ โอ วี Free Fire และยังสามารถเล่น NIKKE แบบแนวนอน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ช่วยให้คุณจัดการ Rapture ที่เข้ามาอย่างทันท่วงที เพียงแค่ใช้การตั้งค่าไม่กี่คลิก รองรับการใช้แป้นพิมพ์ เมาส์ และ gamepad อิสระในการตั้งค่าสูง น็อกคู่ต่อสู้ของคุณด้วย NoxPlayer ดาวน์โหลดเลย ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center ไม่ว่าจะเป็นเกม NIKKE ฮงไก เกนชิน อาร์ โอ วี นีโนะคุนิ หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ด ไม่มีแร่เกลือ มีแต่แร่เพชร โจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า หนึ่ง ปีเต็ม ถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือ นึกถึง YADA Game Center เอาโอเค Gravedigger นะครับเพื่อนๆก็หลายๆคนก็รู้จักอ่าบอสตัวนี้เป็นอย่างดีแหละ ก็คือไอ้บอสสว่านเฮงซวยนะ ผมเรียกว่าสว่านเฮงซวยไอ้หนอนสว่านอะไรใครๆก็เรียกกันไปนะ แล้วแต่ความสะดวกนะครับผม ซึ่งอ่าการจัดทีมเนี่ยมันจะมีช่วงต้นเกมก็คือช่วงที่เรายังใส่ของอ่า tier เจ็ดถึง tier แปดนะ ซึ่งถ้าช่วงนี้เนี่ยคุณเจอ Gravedigger ระดับ เอส พี ก็คือระดับ Special เนี่ยพุ่งมาใส่ทีเดียวเนี่ยผมบอกเลยนะถ้าของ tier แปดคุณไม่บวกสี่บวกห้าเนี่ยผมว่าทีเดียวคือตายทั้งบังเกอร์ตายทั้ง NIKKE คือตายยกทีมเลย เพราะฉะนั้นตัวละครที่ ช่วยทำให้เราสามารถทำ damage ได้มากขึ้นคือตัวละครตัวนี้ครับโนอาครับผม ถ้าช่วงต้นเกมใครมีโนอาสามารถเอามาเล่นได้นะครับผมเพียงแต่ว่าโนอาจำเป็นจะต้องเล่นกับ burst สองอีกหลายๆตัวถูกต้องไหมเพราะว่า cooldown เนี่ยมันอยู่ที่ สี่สิบ วินาที เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจำเป็นจะต้องเสีย slot burst สองไปสองตัว เพราะฉะนั้น burst สองอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมแนะนำเป็น ห้า ตัวละครที่อยู่ในภาพตอนนี้นะครับก็จะมีน้องลูปี้น้องลูปี้เนี่ยเอามาเล่นคู่กับชูก้าได้อ่ะก็มาเล่นคู่กับชูก้านะก็ชูก้าก็เป็นเหล็กเหมือนกันนะครับแล้วก็ Gravedigger เนี่ยมันมันแพ้ตัวละครพวกสาย shotgun มากๆเพราะว่ามันยิงจุดง่ายแล้วก็ทำ damage ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะไอ้พวกตัว content บอสอะส่วนใหญ่คือคิดอะไรไม่ออกเอาปืน shotgun มายิงคือสะใจคุณผมบอกเลยแล้วก็ ลูปี้เนี่ยมันช่วยในเรื่องของการเติม damage ด้วยนะ และก็ tracking เรื่องของสว่านเพื่อ protect ทีมได้อีกด้วยนะ ก็เหมาะสมดีครับที่จะมาเล่นคู่กับโนอาในช่วงที่ทีมเพื่อนๆยังไม่แข็งนะ นอกนั้นก็เป็นตัวละครทางเลือกนะ ยกตัวอย่างเช่นอ่าไวเปอร์เอามาลด def บอสเป็นทีม shotgun อ่าดอลล่าเอามาเพิ่ม Attack แต่ดอลล่านี้จะมีข้อเสียตรงที่ว่า sniper มัน gen gauge ได้ไม่ค่อยเก่งนะ แต่ว่ามันช่วยลด cooldown ทำให้วน burst ได้ไวยิ่งขึ้น แต่อีกหนึ่งตัวที่หลายๆคนลืมก็คือโนเวลครับผม จะทำให้บอสโดน damage แรงขึ้น ถ้าผมจะไม่ผิดนะที่เลเวลหนึ่งของ burst skill เนี่ย จะโดนแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น Amplify Damage ซึ่งอันเนี้ยเพื่อนๆไม่ต้องอัพเลยแต่เอามาลงเพื่อ Boost Damage Grave Digger ก็ทำได้ แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครที่ยังไม่เข้าเกม แต่ว่าผมพูดเผื่อไว้แล้วกันนะ นั่นก็คือน้องกิลตี้นะกิลตี้เนี่ยจะเป็น shotgun ที่สามารถเอามาเล่นกับทีมลมได้ และโนอาหรือดอลล่าก็เป็นทีมลมนะครับ แต่ว่า ดี พี เอส ตัวลมเนี่ยจะมีแค่เอพิเนลตัวเดียวนะ แต่ว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยจะมีถ้าลมอีกตัวหนึ่งก็คือเปปเปอร์นะครับ ก็สามารถเอามาเล่นคู่กันได้นะ ถ้าอีกประมาณหลังจากที่ผมอัดคลิปเนี่ยอีกประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยคนน่าจะเริ่มมีกิลตี้กันละ ก็ถ้าใครยังไม่ผ่านแบบขั้นเก้าเนี่ยก็สามารถลองเอามาใช้ดูได้นะ อันนี้พูดเผื่อไว้ก่อนนะครับอ่าโอเค แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆใส่ของ tier แปด ถึง tier เก้า กันทั้งทีมแล้ว แล้วก็ไม่โดน Grave Digger แทงตายเหมือนในคลิปนี้นะ อันนี้ผมใส่ของประมาณอ่า tier เก้า กันเกือบครบทุกชิ้นแล้วนะครับผม Grave Digger แทงผมทีเดียวไม่ตายนะ แทงผมทีเดียวไม่ตาย เพื่อนๆก็ทำการถอดโนอาออกจากทีมก็ได้นะ เพียงแต่ว่าโนอาเนี่ยเพื่อนๆต้องกดเป็นด้วยนะ ก็คือเวลา Grave Digger เขาแทงมาเนี่ย ให้เพื่อนๆกดโนอาเพื่อทำให้เพื่อนเป็นอมตะสามวิเพื่อรอดจากการโดนแทงครั้งแรกแล้วตาย ปล่อยให้โนอาม่องเท่งไป แต่ว่าอีกสี่ตัวที่เหลือรอดทำ damage ต่อ โอเค พอเข้าใจใช่ไหม ทีนี้ถ้าสมมุติว่ารอดจากการแทงครั้งแรกก็ให้เปลี่ยนทีม ทีนี้ burst หนึ่งที่ผมแนะนำนะ จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ นั่นก็คือ Litter Jackal Pepper และ เอ็น หนึ่งศูนย์สอง นะ ที่แนะนำสี่ตัวนี้นะ ถ้าใครไม่มี Litter กับ Pepper เลย ผมก็แนะนำน้อง เอ็น หนึ่งศูนย์สอง นะ เพราะช่วย boost damage ให้กับเพื่อนๆได้ cooldown ก็น้อย เป็นสายประหยัดแล้วกันนะ แต่ถ้าใครมี Litter เนี่ย ส่วนตัวผมเชียร์ Litter นะ เชียร์ Litter มากกว่า Pepper เพราะว่าบอสตัวนี้เราไม่ได้ต้องการฮิวนะ แต่โอเคแหละ ถ้า Pepper คุณของแน่นแล้วก็บวกดาวเยอะมีคออะไรเงี้ยคุณก็สามารถเอามาใช้งานได้ เพราะว่าทีม shotgun ก็ไปเล่นคู่กับชูก้าได้อีกเช่นเคยนะ ส่วนแจ็คเคิลเนี่ยก็ช่วย burst damage ให้กับอ่าบอสได้ค่อนข้างดีนะ แต่ส่วนตัวถ้าให้ผมตัด choice นะ ผมคิดว่าเพื่อนๆจะเหลือแค่ สอง ตัวนี้นะครับ ส่วน burst สองก็จะเหลือ สี่ ตัวนี้นะ ก็ใช้ได้เหมือนกันหมดเลยนะ ใครใครใช้ตัวไหนก็ใช้นะครับผม ถ้าเล่นทีมเหล็กก็ใช้ลูปี้เป็น burst สองก็ได้นะ ส่วน Burst สามเนี่ยตัวแรกที่แนะนำเลยนะ นั่นก็คือน้องชูก้านะ น้องชูก้าเนี่ยเป็น core ของทีม shotgun ซึ่งเราสามารถเล่น ดี พี เอส หรือเล่นอ่า burst หนึ่ง burst สองเป็น shotgun ได้ โดยที่มีชูก้าเป็นตัว buff ให้กับทีม shotgun ของเรานะ ก็จะทำให้ทีม shotgun ของเราเนี่ยเก่งยิ่งขึ้น ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามีก็ใช้เถอะครับ มันทำให้เราเล่นง่ายจริงๆ ก็คืออ่าสมมุติว่าผมจัดทีมเป็นอย่างนี้นะ สมมุตินะ อันนี้คือทีมมาตรฐานที่ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็สามารถที่จะมีได้ ถ้าไม่มีไวเปอร์ก็แนะนำเป็นดอลลาร์หรือลูปี้ก็ได้นะ ที่เราต้องการ damage เยอะๆเนี่ยเป็นเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องยิงจุดบอสให้แตกให้เร็วที่สุดนะครับ ในการสู้กับบอส Grave Digger นะ ส่วนตัวละครตัวสุดท้าย burst สามเนี่ยเพื่อนๆจะใส่อะไรมาก็ได้ก็แล้วแต่นะ ถ้าสมมุติว่าคุณเล่นอิซาเบลคุณก็เปลี่ยนลูปี้ออกและเอาดอลลาร์มาใส่แทน ก็เล่นเป็นอิซาเบลแบกก็ได้ ถ้าใครมีทีมอิซาเบลแล้วก็อัพน้องมาค่อนข้างเยอะนะ คุณใช้อิซาเบลแบก Grave Digger ได้เลยนะ ก็เล่นคู่กับอ่าดอลลาร์แล้วก็ลิเตอร์นะ แต่ถ้าคุณยังเล่นทีมนี้อยู่อีกตัวหนึ่งที่สามารถใส่มาได้ก็จะคือลาพาสนะ แต่ส่วนตัวผมผมไม่ค่อยชอบเวลาผมเล่นลาพาสสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นทีมต้นเกมที่โอเค ถ้าจะเอาทำ damage แบบเรายังจบบอสไม่ได้เนี่ย ผมมองว่าก็เอามาทำ damage ได้ค่อนข้างดีอยู่ แล้วก็ไล่จีจุดเป็นจุดไปได้นะ แล้วก็เป็นทีมเหล็กด้วยก็คือเหล็กสี่ตัว แล้วก็เด็กเป็นตัวยืนตรงกลาง แล้วก็ scope ยิงอะไรก็ว่ากันไปนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวละคร burst สามตัวสุดท้ายที่ส่วนตัวผมค่อนข้างแนะนำนะ ถ้ามีก็ใส่ลงไปได้นะ นั่นก็คือ Private Private เนี่ยช่วยในเรื่องของเวลาเข้าสู่ Full Burst ทำให้เพื่อน Attack เยอะขึ้นทั้งทีม ก็ทำให้เบรกจุดไอ้บอสสว่านได้ง่ายยิ่งขึ้นนะสกาเลตก็เช่นเดียวกันก็คือเอามาเติม damage ให้กับทีม คิดอะไรไม่ออกก็โยนสกาลงไป สกาก็จะทำหน้าที่เติมเต็ม damage ให้กับคุณ หรือจะเป็นตัวละครที่คุมมือ ผมว่าตัวเนี้ยใช้คุมมือแล้วดีใน Grave Digger ก็คือ โมเดเนียโมเดเนียเนี่ยเอามาทำหน้าที่ในการลากเป้าไปยิงจุดบอส Grave Digger แล้วก็ยิงสว่านที่มันโจมตีใส่เพื่อนเราก็สามารถเคลียร์สว่านได้ค่อนข้างดี ถ้าพลังพอที่จะยิงแตกนะ ผมมองว่า สาม ตัวนี้คุณเอาไปเลือกใช้ได้เลยนะนะครับผม เอาโอเคนี่ก็เป็นคลิปที่ผมทำการจบบอส Grave Digger ขั้น เก้า ได้เลยนะครับผมทีมที่ผมใช้ก็จะมี Litter Sugar Drake Modernia แล้วก็ Viper นะ Viper นี้เอามาเติม damage แล้วก็ลด def บอสนะครับผมโดยที่ผมคุมมือโดยใช้เป็นโมเดเนียนะ ก็สิ่งที่ต้องระวังเป็นอย่างแรกเลยคือสว่าน โดยที่บอสจะยิงสว่านออกมา สอง อันเสมอนะครับผมและเราจำเป็นที่จะต้องเคลียร์สว่านนะ ถ้าเราไม่เคลียร์สว่านเนี่ยสว่านมันจะไป stun ให้กับนิเกะในทีมเรานะ ต่อให้ไม่ตายเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้า Grave Digger แทงใส่เราเนี่ยต่อให้คุณใส่ของทองนะ ตัวละครที่โดนสว่านลดเลือดไปแล้วเนี่ยระเบิดแน่นอนนะ ยกเว้นว่าคุณใส่ overload บวกห้านะ ซึ่งผมคิดว่าถ้าใส่ overload กันแล้วคงไม่มานั่งดูคลิปนี้หรอกนะ เพราะฉะนั้นสว่านจำเป็นที่จะต้องเคลียร์ออกไปจากเกมนะ อีกหนึ่งเรื่องน่ารู้นะครับผมสว่านเราสามารถ iframe ได้นะครับเพื่อนๆ โดยที่ถ้าสมมุติเรารู้ว่าสว่านเนี่ยมันโจมตีใส่ตัวละครที่เราบังคับอยู่นะ ให้เพื่อนๆก่อนสว่านจะถึงตัวเนี่ย ถ้าเรายิงไม่แตกนะ ให้เราหลบหลังบังเกอร์ ก่อนที่สว่านจะถึงตัวอ่ะเพื่อนๆดูคลิปนี้นะ slow ให้ดู ก็จะทำให้เราสามารถที่จะมีโอกาสหลบ damage ของสว่านได้นะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องยิงทิ้งเลยนะ แต่เพื่อนๆต้องมั่นใจนะว่าสว่านจะพุ่งมาหาตัวที่เราบังคับ หรือถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนตัวละครไปเพื่อใช้ iframe ก็ต้องมั่นใจนะว่าเปลี่ยนถูกตัวนะครับผม Grave Digger เนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่ สาม phase นะ โดยที่ phase แรกเนี่ยก็เราจะมีจุดให้ยิง สอง จุดนะ แล้วก็บอสจะหันหน้าแล้วก็มีจะงอยเหมือนปลากระเบนนะ ซึ่ง phase เนี้ยเนี่ยเราไม่ควรที่จะโดนบอสแทงเลยสักครั้งนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องโฟกัสสว่านมากๆนะครับ และทำ damage ให้บอสเปลี่ยน phase อันนี้คือ phase ที่สองแล้วนะครับ บอสจะทำการถอยหลัง หนึ่ง จังหวะนะ พอเข้าสู่ phase ที่สองแล้วเนี่ย ผมคิดว่าถ้าพลังพอเนี่ยก็จะสามารถรับ การแทงได้แค่หนึ่งครั้งนะ หนึ่งครั้งจริงๆ แล้วก็เพื่อนๆก็ควรจะมาโดนแทงใน phase นี้นะครับ อ่าอย่างในคลิปวิดีโอนี้นะ ผมโดนแทงโดย Grave Digger นะ แต่ของผมค่อนข้างที่จะมีพอสมควรนะ ก็ทำให้แค่ปางตายนะครับ แล้วก็ phase สองเนี่ยจะเราจะต้องเบรกจุด สาม จุด รวมไปถึงเราจะต้องเคลียร์สว่านด้วยนะ บอสเนี่ยอ่าจริงๆแล้วความยากมันมันอยู่ที่การ aim กับ damage ที่เราทำนะ ซึ่งถ้าพลังไม่พอมันจะเบรกจุดค่อนข้างยาก รวมไปถึงช่วงนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยบอสมันมี bug ด้วยนะ ก็คือยิงจุดไม่แตก อ่ะพอเป็น phase ที่สามบอสจะเป็นในรูปร่างลักษณะเอาล้อจะมาบดเรานะ ก็คือตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็อันเนี้ยก็จะส่ายไปมากกว่าเดิมนะ เขาจะส่ายไปส่ายมา ซึ่งถ้าเรา aim ถูกต้องแล้วก็วน burst ทันเนี่ย ผมบอกเลยว่า phase สามง่ายกว่า phase สองมากเลยนะครับผมนะ แต่ขอให้ยิงแม่นๆหน่อยละกันนะ ก็ shotgun นี่แหละครับ คือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับการฆ่า Grave Digger นะ แล้วก็ phase สามก็จะไม่มีสว่านมารบกวนเพื่อนๆแล้วนะ แต่ความยากก็อยู่ที่การเล็งยิงให้โดนเนี่ยแหละครับผม เพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนี้นะ มันส่ายเก่งนะครับผม ถ้าใครยิงไม่แม่นก็ลำบากหน่อยนะ
全部うまくいったんですね。指揮官かっこいいです。
อันนี้ก็จะเป็นของที่ผมใส่ตอนผ่านขั้นเก้าครั้งแรกนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถกด pause เพื่อดู stat ได้นะว่าผมใส่อะไรอยู่นะครับว่าใส่อะไรถึงจะรอดนะอย่างชูก้านี่ผมก็ลืมใส่คิ้วนะตอนตีนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไกด์วิธีทั้งวิธีการจัดทีมสู้กับ Grave Digger รวมไปถึงเทคนิคจริงๆมันไม่ค่อยมีเทคนิคอะไรหรอกไอ้บอสตัวนี้นะยกเว้นเรื่อง iFrame สว่านนะนอกนั้นก็ใช้พลัง ของ ไอ ดี ของเราไปกระทืบบอสรวมไปถึงใช้ฝีมือในการ aim จุดให้แตกนะซึ่งช่วงที่ผมอัดเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้สึกอยู่แล้วล่ะว่าจุด Grave Digger มันยิงแตกค่อนข้างยากนะแต่สำคัญที่สุดสำหรับบอสตัวนี้เลยนะสำหรับผมนะนั่นก็คือของสวมใส่นะถ้ามี tier แปดที่บวกสี่บวกห้าหรือว่ามี tier เก้าที่บวกสักบวกหนึ่งบวกสองเนี่ยผมมองว่าเพื่อนๆก็น่าจะเริ่ม
ダーリン、何してるの？退屈だよ。ずっとこのまま放置するつもり？
ผ่านบอสตัวนี้ค่อนข้าง ได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับผมแต่ถ้าช่วงต้นเกมเนี่ยผมก็ทำได้แค่แนะนำทีมที่จะเอาตัวรอดแล้วก็ทำคะแนนให้ได้สูงๆเท่านั้นเองนะก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่สู้บอส Grave Digger นะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กับโจดันโจด้วยนะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ